five minutes podcast brought to you by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen ทรี Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ หลายท่านน่าจะคุ้นๆกับข่าวเนาะที่เป็นข่าวที่อยู่ในแวดวงของวิชาการนะฮะที่ร้อนแรงพอสมควรนะครับก็คือข่าวที่บอกว่างานของ Dan Ariely เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นนักเขียนชื่อดังเป็นอาจารย์ด้วยเนี่ยนะฮะมันเฟกหรือเปล่างานวิจัยนะฮะหรือว่ามันมีการบิดเบือนอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้ามันจริงนะฮะถ้ามันจริงเนี่ยนะครับก็จะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการเลยแหละเพราะว่า เขาเป็นคนที่ดังมากนะฮะแล้วก็มีแฟนคลับลูกศิษย์ลูกหามากมายทีเดียวทั่วโลกนะครับประเด็นที่ผมอยากจะบอกนี่คือว่าเวลาอ่านวิจัยเนี่ยก็ก็ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะวันนี้มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่ถูกท้าทายเหมือนกันน่าสนใจดีนะครับเอ่อคือเราคุ้นๆกับงานวิจัยชิ้นเดิมนะชิ้นเดิมนะฮะที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงินที่สหรัฐอเมริกาเงินรายได้เนี่ยนะครับผ่านประมาณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญหรือ แปดหมื่น เหรียญต่อปีหลังจากนั้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นของเงินมันจะไม่เพิ่มขึ้นของระดับความสุขจำได้ไหมฮะไองานวิจัยชิ้นเนี้ยซึ่งก็ถูกอ้างอิงอยู่เยอะมากเลยผมอาจจะเคยเขียนในหนังสือผมด้วยมั้งนะครับนี่เป็นงานวิจัยเก่าละนะครับทีนี้เนี่ยมันมีงานวิจัยใหม่ที่เพิ่งถูกตีพิมพ์ออกมานะครับคนที่ทำการวิจัยเนี่ยคือ Killingsworth นะฮะเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ใน Proceedings of National Academy of Science นะฮะคือง่ายๆอย่างนี้ฮะคือเขาบอกว่าเอ๊ะไอไองานวิจัยเก่าอันนั้นที่บอกว่าความสุขเกินรายได้เกิน แปดหมื่น เหรียญต่อปีที่สหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยความสุขมันจะน้อยลงต่ออัตราส่วนของรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับคำคำถามคือว่ามันมันจริงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเขาบอกว่างานวิจัยนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเชิงของการพึ่งพาความทรงจำของมนุษย์มากเกินไปเพราะว่าเขาถาม ใช้วิธีการสอบถามเอานะครับงานวิจัยชิ้นใหม่เนี่ยเป็นการใช้แอปพลิเคชันนะฮะ คล้ายๆกับแอปพลิเคชันที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับที่บันทึกอารมณ์ของเรานะฮะที่ชื่อ How We Feel นะฮะประมาณนั้นคล้ายๆอย่างนั้นก็คือว่าเขาจะขอให้ผู้เข้าร่วมการเก็บข้อมูลครั้งนี้หรือว่าอาสาสมัครที่เข้าร่วมการทดลองครั้งนี้เนี่ยนะฮะเก็บข้อมูลผ่านการใช้แอปพลิเคชันนะครับความรู้เขาจะถามสองคำถามใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆคือความสุขณขณะนี้เลยตอนที่กดอาจจะเป็นเช้าวันเย็นวันละสามครั้งนะครับกับความสุขโดยรวมของชีวิตนะฮะสมมติถามตอนกลางคืนว่าเออคุณคิดว่าวันนี้ชีวิตของคุณเนี่ยโดยรวมคุณมีความพึงพอใจมากขนาดไหนตั้งแต่ไม่พอใจเลยจนกระทั่งพอใจมากๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะให้กด ซึ่งไอแอปที่กดเนี่ยนะฮะก็คือเขาจะขอให้กดสมมติวันละสามครั้งแบบนี้เป็นต้นเขาบอกว่าอันเนี้ยช่วยลดความคลาดเคลื่อนจากความทรงจำเพราะว่าความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้นมันเป็นช็อตๆณตอนนั้นนะฮะใครๆก็ไปถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้นะครับซึ่งเขาก็ได้ตัวอย่างมาเยอะนะเขาเขาไปทำกับคน สามหมื่น กว่าคนนะฮะได้ Data มาหนึ่งล้านเจ็ดแสนชุดเนี่ยฮะ แล้วเขาพบสิ่งที่น่าสนใจครับว่าเอ๊ะความเชื่อเดิมของเราเนี่ยอาจจะ ไม่ ไม่ถูกซะทีเดียวนะฮะคืออย่างนี้ฮะเขาบอกว่าตอนนี้งานถ้าเกิดคนไปดูงานวิจัยชิ้นใหม่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าความพึงพอใจกับอัตรารายได้ ความพึงพอใจของชีวิตนะครับแล้วก็ experience of well-being ก็คือความพึงความสุขณจุดจุดนั้นที่คุณบันทึกเช้าวันเย็นเนี่ยนะฮะ มันแปรผันตามรายได้เลยแทบจะเป็นเส้นตรงเลยนะฮะเกือบเกือบตรงเลยแล้วกันต้องใช้คำนี้นะมันมีบางจุดที่แบบไม่ตรง dip ลงมาบ้างแต่ว่าเกือบตรงแนวโน้มเป็นเส้นตรงอ่ะเออเป็นมีความเป็น linear เลยนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าวัด Z score นะฮะใช้ Z score เป็นวิธีการวัดทางทางสถิติอันหนึ่งนะครับที่ที่เป็นที่นิยมเนี่ยนะฮะก็ถ้าใช้ Z score นะครับดูก็จะพบว่ายิ่ง เงินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับความสุขที่เราใช้คำว่าความสุขณ moment นั้นก็จะเพิ่มขึ้นตามเป็นอัตราเป็นแบบเป็น linear เลยนะรวมถึง life satisfaction ในความพึงพอใจของชีวิตโดยรวม ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น linear เหมือนกันนะครับซึ่งน่าสนใจดีเพราะว่าเราเคยคิดว่าเอ้ยมันจะใช้คล้ายๆว่า level off ตรงจุดหนึ่งหมายถึงว่าพอถึงจุดหนึ่งมันน่าจะแบบ drop ลงมาแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกฮะความเชื่อดั้งเดิมคือว่าพอคุณซื้อของได้ครบถ้วนประมาณนึงมีบ้านมีรถมีปัจจัยสี่ตึ๊ดๆต่างๆนานาเนี่ยหลังจากนั้นไม่น่าจะเพิ่มความสุขมากหรือเปล่านะเขาบอกว่าเฮ้ยการทดลองใหม่เนี้ยบอกว่าไม่ฮะมันจะไปเรื่อยๆฮะเอามันหมายความว่าไงอ่ะคือเขาไปดูไปดูถึงนี้เลยนะฮะสุดๆเนี่ยก็คือประมาณ ห้าแสนเหรียญต่อปี ซึ่งก็ยังมีคนได้ทำได้เงินเยอะกว่านี้เขาบอกว่าถึง ห้าแสนเหรียญต่อปีเนี่ยก็ยังเป็น linear อยู่นะณจุดนั้นนะฮะในงานวิจัยเนี่ยมันไม่มีข้อมูลเพียงพอที่บอกได้ว่าเฮ้ยถ้าเกินสองล้านเหรียญแล้วมันจะ level off เนี่ยเพราะว่าข้อมูลเขาจะไม่เพียงพอน่าสนใจดีนะครับเขาบอกว่าเหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ เพราะว่าเขาเขาเชื่อว่านะครับเมื่อคุณมี disposable income ก็คือเงินที่สามารถใช้ spending ออกไปได้เยอะขึ้นเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น moment ใดๆของชีวิตก็ตาม คุณจะทำให้ moment นั้นเนี่ยคุณมีความสุขมากขึ้นได้ง่ายขึ้นนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะบางทีเนี่ยไม่ใช่มีความสุขมากขึ้นด้วย หรือบางทีมีความทุกข์น้อยลงนะครับผมยกตัวอย่างอันหนึ่งแล้วกัน สมมติว่าสมมติคุณรู้สึกว่าคุณหงุดหงิดนะฮะกับ แถวอะไรที่ยาว ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถจ่ายเงินเพื่อที่จะไปอยู่ต้นแถวได้เหมือนไอ้ไอ้ pass ของดิสนีย์นะใครเคยไปสวนสนุกดิสนีย์จะนึกออกนะมันจะมี pass ที่คุณไม่ต้องเข้าคิวแค่แบบ ไปติ๊กไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาเวลาเนี้ยคุณก็เดินตัดคิวไปตรงหน้าได้เลยนะครับซึ่งเป็นระบบการจัดการคิวของดิสนีย์นะฮะทำให้คนเล่นของเล่นได้เยอะขึ้นนะ เนี่ยมันก็ช่วยแต่มันต้องซื้อนะเดี๋ยวนี้มันขายแยกนะฮะมันต้องซื้อเนี่ยการใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้ความสุขณวันนั้นที่คุณไปอยู่ที่สวนสนุกมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะบางครั้งในหลายครั้งเนี่ยเราใช้เงินเพื่อลดความ suffering คือลดความเจ็บปวดมากกว่าซื้อความสุขอีกนะความเจ็บปวดในที่นี้คือคือความไม่สบายกายไม่สบายใจใช้คำนี้แล้วกันนะครับเขาบอกเราใช้เงินเพื่อการทำอย่างนั้นมากกว่าอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเครื่องบินอ่านะฮะเครื่องบินถามว่าถ้าให้เลือกระหว่าง มี อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่สามารถไปจากจุด A ไปจุด B นะฮะโดยไม่ต้องนั่งเครื่องบินเลยเนี่ยนะฮะคุณจะเอาไหมนะฮะคำตอบคือทุกคนคงจะเอาต้องเอาแน่นอนถูกไหมผมเองก็ เป็นคนชอบเดินทางแต่ part ที่ผมไม่ค่อยชอบคือ part ที่ต้องอยู่บนเครื่องบินมันอึดอัดอะต่อให้นั่งที่ดีๆก็ก็อึดอัดอยู่ดีเพียงแต่ว่าคุณสามารถลดความอึดอัดของคุณได้ด้วยการเพิ่มเงินเข้าไปนะครับบิน business class ก็จะอึดอัดน้อยกว่าบิน first class ก็จะอึดอัดน้อยกว่า business class อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะซึ่งมันคือการใช้เงินเพื่อไม่ไม่ใช่เพื่อซื้อความสุขนะมันคือการใช้เงินเพื่อลด ความ ไม่สบายกายไม่สบายใจงั้นงั้นนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ที่เขาพยายามจะสื่อออกมาอ่ะทุกท่านคิดว่าไงบ้างฮะอ่ะ กับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับซึ่งเราก็บอกแล้วนะว่าเราก็จะก็จะฟังหูไว้หูเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ คืองานวิจัยมันก็ต้องไปดูว่าวิธีการระเบียบวิจัยเป็นไงอะไรเงี้ยนะแต่ว่านี้เรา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 อ่านเอาสนุกสนุกนะฮะ หลายคนจะแบบเฮ้ยมันมีเงินเยอะขึ้นมันก็ต้องถูกขึ้นอยู่แล้วดินะฮะ ผมว่าก็ถึงระดับหนึ่งแต่ว่าจุดเดิมที่เขาบอกว่า แปดหมื่น เหรียญต่อปีเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดนั้นละอ่าผมคิดว่าการที่เราพอจะสรุปได้จากเรื่องนี้นะคือว่า สรุปได้คร่าวๆว่าไอ้จุดเดิมที่บอกว่า แปดหมื่น เหรียญต่อปีแล้วมันจะ level off คือมันจะเป็นหลังจากนั้นมันจะเป็นคือมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบนไปอย่างเงี้ยอาจจะไม่จริงละนะฮะมันอาจจะมีคล้ายๆกับว่า จุดที่สูงกว่านั้นเยอะอ่าจุดที่สูงกว่านั้นเยอะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีใครไปหาหรือเปล่านะว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วท่านทุกท่านคิดว่าไงบ้างนะฮะลองแสดงความคิดเห็นกันมาในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen ทรี Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้เท่านั้น